เกียรติยศของสพท ใช้เวลาสั่งสมมานาน อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป มีไมตรีจิตที่มุ่งหมาย จะเป็นมิตรแท้พึ่งได้ของทุกคน จะค้นหาในสิ่งที่ฝันศรัทธามุ่งมั่นขยันและอดทน คุณธรรมหลักการเหตุผล ประกาศตัวตนที่ฉันภาคภูมิใจ อยากจะเติมเต็มภูมิปัญญา พัฒนา
สวัสดีค่ะ การประสานความร่วมมือ ยึดถือความซื่อสัตย์สุจริต เป็นค่านิยมที่พวกเรายึดถือเป็นแนวปฏิบัติกันค่ะ พวกเราจะร่วมมือกันมุ่งมั่นพัฒนาองค์กรสมรรถนะสูง สู่สังคมการเรียนรู้ที่ยั่งยืน ตามวิสัยทัศน์ของสุพรรณบุรีเขต 3 ค่ะ ท่านดรอำนาจเหลือน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 ท่านกล้าคิด กล้าทำ กล้านำการพัฒนา ทุกโครงการ ทุกกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาคุณภาพการศึกษา จะต้องนำผลงานออกเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ นี่คือรายการ Oxygen of Education ข่าวเที่ยงจันทร์สุพรรณ 3 ออกอากาศทางช่อง YouTube ทุกวันจันทร์ตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ รายการนี้เป็นเวทีให้ทุกโรงเรียน ได้จัดทำ VTR ความยาวประมาณ 5-7 นาที โดยส่งผลงานไปที่กองบรรณาธิการข่าวสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 ผ่านทางช่องทางไลน์ของคุณพฤทธิ์ ทองทับ คุณมนทามาลิทอง คุณคณิษฐาเอี่ยมสำอาง คุณนัทนรีนันท์เทพวงศ์และคุณวรพานวิบูลย์สุวรรณค่ะ ถ้าหาก VTR ของโรงเรียนใดมีคุณภาพและเกิดประโยชน์ ทางรายการจะส่งไปออกอากาศในรายการพุธเช้าข่าวสพทต่อไปค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางรายการของเราเนี่ยจะคัดเลือกผลงานนะคะ ที่ทางโรงเรียนส่งมาเพื่อรับรางวัลเชิดชูเกียรติต่อไปค่ะ และในโอกาสนี้ขอเชิญทุกท่านรับชมข่าวจากรายการ SPB 3 Fresh New Oxygen of Education จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 กันค่ะ
สวัสดีค่ะ รายการข่าวเที่ยงจันทร์สุพรรณ3สำหรับวันนี้พบกับหน่วยตรวจสอบภายใน ซึ่งจะมาสื่อสารทำความเข้าใจในเรื่องของการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน ซึ่งการบริหารงานของโรงเรียนจะต้องยึดระเบียบ กฎหมาย ข้อบังคับเป็นสำคัญ ซึ่งหน่วยตรวจสอบภายใน มีความห่วงใยเป็นอย่างยิ่งสำหรับเรื่องการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน ประกอบกับได้รับแจ้งจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้หน่วยตรวจสอบภายในออกตรวจสอบ ซึ่งหน่วยตรวจสอบภายในจะออกตรวจสอบในช่วงของเดือนมิถุนายน พศ 2566 จึงขออนุญาตสื่อสารทำความเข้าใจในเรื่องของแนวทางการดำเนินงาน โครงการอาหารกลางวัน ประจำปีการศึกษา 2566 สำหรับโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนประถมศึกษา เป็นบริการสาธารณะที่รัฐบาลจัดให้กับนักเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นเด็กเล็ก จนถึงประถมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งโรงเรียนจะได้รับเงิน 21 บาทต่อคนต่อวัน ตั้งแต่วันที่ 3 มกราคม 2566 โรงเรียนจะได้รับเงินเพิ่มโดยการจัดสรรให้ตามขนาดของโรงเรียน ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ โรงเรียนที่มีนักเรียนตั้งแต่ 1 คนถึง 40 คน ได้รับอัตรา 36 บาทต่อคนต่อวัน โรงเรียนที่มีเด็กนักเรียนตั้งแต่ 41 คนถึง 100 คน ได้รับเงิน 27 บาทต่อคนต่อวัน โรงเรียนที่มีนักเรียนตั้งแต่ 101 คนถึง 120 คน อัตรา 24 บาทต่อคนต่อวัน และโรงเรียนที่มีนักเรียนตั้งแต่ 121 คนขึ้นไป ได้รับ 22 บาทต่อคนต่อวัน หน่วยตรวจสอบภายในได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน จึงขออนุญาตสื่อสารทำความเข้าใจ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการดำเนินงานอาหารกลางวันในโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพเป็นไปตามขั้นตอนและกฎระเบียบต่างๆที่เกี่ยวข้อง และบรรลุวัตถุประสงค์ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งพอสรุปได้ 4 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนการเตรียมการ ขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นตอนกำกับดูแลติดตาม และขั้นตอนการสรุปรายงานผลสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ ขั้นตอนการเตรียมการ โรงเรียนจะต้องมีการประชุมวางแผน สร้างความเข้าใจให้กับครู บุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ครูผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน นักเรียนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เมื่อดำเนินการประชุมเรียบร้อยแล้วนะคะนำข้อมูลจำนวนนักเรียน โครงการอาหารกลางวันระดับโรงเรียน ซึ่งคณะกรรมการชุดนี้จะมีบทบาทในหน้าที่ในการส่งเสริม ให้ข้อเสนอแนะ ตรวจสอบ กำกับติดตามและแก้ไขปัญหา โดยใช้จำนวนนักเรียนในระบบ DMC ณ วันที่ 10 พฤศจิกายน พศ 2565 กำหนดรายการอาหารโดยใช้โปรแกรมไทยสคูลรัน ซึ่งแนวทางการจัดอาหารกลางวัน โรงเรียนจะต้องทำโครงการเพื่อรับเงินอุดหนุน เด็กวัยเรียน เมนูอาหารจานเดียวทางเลือก ล่วงหน้าอย่างน้อย 1 เดือน ทั้งนี้ สพฐ.ขอให้โรงเรียนพิจารณาเลือกใช้โปรแกรมไทยสคูลลันช์เป็นอันดับแรก ประมาณการค่าใช้จ่ายเสนอต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดทำพร้อมกับแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียน โดยให้ปฏิบัติตามคู่มือดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน ปีการศึกษา 2565 ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนการดำเนินงาน โรงเรียนจะต้องดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันให้ถูกต้องตามมาตรฐานสุขาภิบาลที่ดีในโรงเรียนดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. 2560 และคู่มือการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน ปีการศึกษา 2565 โดยกำหนดรูปแบบวิธีการและดำเนินโครงการอาหารกลางวันให้เหมาะสมกับโรงเรียน โดยมีอยู่ 3 วิธีดังนี้ วิธีที่ 1 นะคะ การจัดซื้อวัตถุดิบเพื่อใช้ในการประกอบอาหาร ต่อไปนะคะ การจัดซื้อวัตถุดิบและจ้างบุคคลเพื่อประกอบอาหาร และขั้นตอนสุดท้ายคือ จ้างเหมาประกอบอาหารปรุงสำเร็จ โรงเรียนสามารถเลือกรูปแบบวิธีการที่เหมาะสมกับโรงเรียนได้นะคะ เมื่อโรงเรียนได้รับเงินอุดหนุนค่าอาหารกลางวันแล้ว ให้ตรวจสอบยอดเงินกับจำนวนนักเรียน หากครบถ้วนถูกต้องให้ออกใบเสร็จรับเงินให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กรณีโรงเรียนได้รับการจัดสรรงบประมาณค่าอาหารกลางวันไม่เพียงพอ เนื่องจากมีจำนวนเด็กรายใหม่เพิ่มขึ้นทำให้มีรายจ่ายจริงมากกว่างบประมาณที่ได้รับจัดสรร ให้โรงเรียนจัดทำโครงการขอรับเงินสนับสนุนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพิ่มเติม ขั้นตอนการกำกับดูแลติดตาม ประสานงานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกระยะก่อนเปิดภาคเรียน หลังปิดภาคเรียนและหลังเสร็จสิ้นโครงการ มีการกำกับติดตามการดำเนินโครงการอาหารกลางวันอย่างต่อเนื่อง ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน ประเมินความพึงพอใจในรายการอาหาร คุณภาพอาหารของผู้บริหารโรงเรียน ครู นักเรียน ผู้ปกครอง อย่างน้อยภาคเรียนละ1ครั้ง เมื่อมีเหตุข้อร้องเรียน หรือประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน ให้รายงานผู้บังคับบัญชาตามลำดับโดยทันที และรายงานต่อคณะกรรมการโครงการอาหารกลางวันระดับโรงเรียน เมื่อดำเนินการทั้ง 3 ขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วจะถึงขั้นตอนของการสรุปรายงานผล การรายงานภาวะโภชนาการของนักเรียน ในระบบจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล DMC ตามระยะเวลาที่กำหนด รายงานผลการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่จัดสรรงบประมาณให้ภายใน 30 วัน นับแต่วันที่โครงการแล้วเสร็จ และหากมีเงินเหลือให้คืนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในคราวเดียวกัน สุดท้ายนี้ขอฝากถึงท่านผู้บริหารและคุณครูผู้รับผิดชอบโครงการอาหารกลางวัน ถ้ามีข้อสงสัยในการดำเนินงาน ขอให้คุณครูยึดคู่มือการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน ปีการศึกษา 2565 หรือติดต่อสิริพรเรือนคงสจีนะคะ ทางโทรศัพท์ ยินดีให้คำปรึกษาตลอดเวลาสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ